อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้องแต่ว่าเลี่ยมโตกับนอกนี่ครับพี่น้องครับนี่ นอกเป็นกระจับเลยนะครับเนาะ
ก็ก่อนอื่นก็คือก็ใจใจมักนะครับ อาชีพเลี้ยงวัวแล้วก็เป็นอาชีพที่มันแบบเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แล้วก็เป็นความสุขเนาะเลี้ยงแล้วก็มีความสุขแล้วก็
ครับ
ในช่วงโควิดเราไปไสบ่ได้เราก็ลองเลี้ยงเบิ่งแล้วก็เลยสนใจเอ่อวัว
อืม
เอ่อ บราห์มันนะครับบราห์มันที่มีเลือดสูงๆแล้วก็
ครับ
มี การพัฒนาได้
ครับ
ก็เลยลองลองเฮ็ดเบิ่งอะครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมกะสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมฟาร์มงัวคอกงัวอีกคอกหนึ่งนะครับอยู่ฝั่งทางของจังหวัดยโสธรนะครับเด้อ ซึ่งพิกัดนะครับพี่น้องครับตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านคำน้อยตำบลหนองหมีอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับเด้อ สำหรับฟาร์มเพิ่นนี่ก็เป็น ต่อเกียรติเจริญฟาร์มนะครับพี่น้องครับก็เพิ่นเลี้ยงงัวกับทั้งมีทั้งลูกผสมแล้วก็ไปจนถึงเลือดร้อยพุ่นละครับพี่น้องครับแล้วก็มื้อนี้นี่มีเปิดราคาให้ชมแน่นอนนะครับทั้งเลือดร้อยแล้วก็ลูกผสม ใครอยากจะได้งัวนะครับจากฟาร์มเพิ่นก็ติดตามไว้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับก่อนอื่นก็สิพาไปพูดคุยถึง การเฮ็ดฟาร์มงัวนะครับเนาะนี่ว่าเป็นเป็นอย่างที่อยากเฮ็ดฟาร์มงัวแล้วก็ ในเรื่องของการเลี้ยงดูการดูแลเป็นอย่างไรอย่างบ่นะครับก็สิพาไปพูดคุยกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
เอ่ออาจารย์นัทนะครับ
อาจารย์นัทนะครับก็แจ้งว่าตอนนี้เป็นครูเป็นอาจารย์
แล้วก็ ครับ ครับแม่นครับ
เหตุการณ์อยู่ไสครับตอนนี้ครับ
เฮ็ดงานเป็นโค้ชอยู่ชลบุรีครับ
เป็นโค้ชอยู่ที่ชลบุรีนะครับอ่ากันนี่พื้นเพกอะเอาเริ่มต้นนะครับปัจจุบันเขามีงานประจำเหตุอยู่นี่อยู่ทางชลบุรีแหละการเริ่มเลี้ยงวัวของเขานี่เริ่มมาได้จังไดครับ
ครับ ก็ก่อนอื่นก็คือก็ใจใจมักนะครับชอบชอบเลี้ยงวัวแล้วก็ไอ้เป็นช่วงโควิดซึ่งว่างจากกิจกรรมที่บ่มีการแข่งขันบ่มีการฝึกซ้อมเด็กน้อยก็
ครับ อืม
ต้องหาอิหยังเฮ็ดยามยามว่างแล้วก็อาชีพตอนนั้นอาชีพเลี้ยงวัวแล้วก็เป็นอาชีพที่มันแบบเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่แล้วก็เป็นความสุขเนาะเลี้ยงแล้วก็มีความสุขแล้วก็
ครับ
ในช่วงโควิดเราไปไสบ่ได้เราก็ลองเลี้ยงเบิ่งแล้วก็เลยสนใจเอ่อวัว
อืม
เอ่อ บราห์มันนะครับบราห์มันที่มีเลือดสูงๆแล้วก็
ครับ
มี การพัฒนาได้
ครับ
ก็เลยลองลองเฮ็ดเบิ่งอะครับ
อืม
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับเอาไอ้ที่ว่าเป็นโค้ชนี่สอนนักเรียนนี่เป็นโค้ชเรื่องของกีฬาบ่ครับ
ครับเป็นโค้ชฟุตบอลครับเป็นโค้ชฟุตบอลแม่นครับเป็นทีมในเครือข่ายอะคาเดมี่ชลบุรีครับ
โอ้ฟุตบอล โอ้
ครับก็เลยก็เลยเวลาว่างปิดเทอม
นี่นะครับ
สองสาม เดือนจั่งซี้ครับช่วงโควิด รอบแรกเลยครับก็เริ่มเลี้ยงมาได้ตั้งแต่ช่วงโควิดรอบแรก
ครับ ครับ
ก็เลย
กะทิอ่า
มาเฮ็ดแล้วก็ ก็พัฒนาตั้งแต่ไอ้ทุกอย่างครับ การจัดการทุกอย่างบ่ว่าจะเป็นคอกเริ่มตั้งแต่คอกไม้ยูคาจนไต่เต้าขึ้นมาตรงจุดนี้ครับ
ครับ
แล้วก็เริ่มขยาย
ครับ
เรื่องของแปลงหญ้าแล้วก็เรื่องของพัฒนาเรื่องของพันธุกรรมงัวจากแรกๆเขาซื้องัวมาก็คืองัวที่เขาผสมมาเองแบบนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นเขาบีดเองพัฒนาเองที่เขาชอบครับ
อ่าอ่า ครับ ครับ หาพ่อพันธุ์ที่เราชอบที่เหมาะสมกับแม่พันธุ์ตัวนั้นเขาก็เริ่มเริ่มพัฒนาเองนะครับเนาะ
แม่นครับก็เลยได้ออกมาเป็นลูกในในในรุ่นรุ่นนี้ครับ
อ่า ครับเป็นลูกคอกรุ่นแรกเลยป่ะครับเนี่ยนี่นี่
แม่นครับ
นี่หลายตัวอยู่ด้วยครับพี่น้องอยู่นี่เขาเริ่มกับลูกเริ่มลูกผสมมาก่อนนั่นป่ะครับ
แม่นครับลูกผสมมาก่อนเพราะว่า
ก่อนที่จะมาจับเลือดลอย โอ้
ลองลองเฮ็ดเบิ่งว่ามันมันมันสิยากสิง่ายแค่ใดจังซี่แหมครับ
ครับ ครับผมก็ถือว่าการเริ่มจากด้วยความชอบนะครับพี่น้องแล้วก็ใส่เวลาว่างตรงนี้แหละครับพี่น้องครับก็บัดนี้ในหัวจังไอ้มูมูหน่อยๆอยู่นี่นี่เป็นเป็นในลูกของพ่อใดแน่ครับอยากจะหูพันธุกรรมว่าเขาเที่ยวมามาใส่มาเบียดนี่มีมีสายพันธุ์ทางไหนแน่ลูกเพิ่น
อ๋อ ครับเอ่อตัวนี้เป็นตัวเลดเลดชิปครับนี่ครับแม่แม่เขาเป็นตัวลูกกระทบใหญ่ๆนะครับ
โอ้ใส่เลียดชิปเลยนะครับพี่น้อง
ครับ ต้องการเรื่องของความลึกแล้วก็เนื้อครับ
อ่า โอ้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องครับลูก
ครับท้ายนี่ใหญ่
<laughs> ครับผม
ครับ
นี่นะครับเด้อบัดนี้โตโตนี่แหละครับลูกของ
ตัวนี้เป็นเอ่อเอ่อล็อกสตาร์หกสองห้าครับ
โอ้
ที่เป็นลีนาวเลยครับเนี่ยใส่ลูกผสมเลยตอนนั้นแยกเพศมันยังบ่แพงปานใดครับ
ตัวนี้ก็ถือ ครับ
<laughs> ตอนนั้นแยกเพศบ่แพงก็เลยลองลองเอามาใส่ในเอ่อลูกลูกกระทบนี่ครับแม่มันครับ
เรา แม่มันตัวนี้บ่ครับแม่ของไอ้ลูกของล็อกสตาร์นะครับเด้อออกออกมาเป็นตัวแม่พร้อมครับล็อกสตาร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่เด็ดที่คนให้ความสนใจหลายขึ้นกันนะครับ
ครับ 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 แม่นครับ
อ่าล็อกสตาร์หกสอง
จุดเด่นเลยคือคอดังๆครับ
หกสอง <laughs> พันธุกรรมเขานะครับพี่น้องอ่ะ
<laughs> อืม
ต่อแม่สีเข้มดีๆตัวนี้นะครับเนาะอ่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้ไอ้ตัวขาวๆอยู่นี่เห็นเป็นเลือดร้อยบ่ครับตัวนี้
แม่นครับคู่คู่นี้เลือดร้อยครับผสมลูกเนี่ยเป็นลูกของเลดชิปนะครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเลดชิปนะครับพี่น้อง
ครับ ลูกของเลดชิปจะเกิดจากแม่แม่เทา
แม่เทาโบสนะครับพี่น้องครับ
ครับ
เอานี่อ่าบัดนี้อยู่นี่ตัวไหนมีไอ้ที่จะเปิดราคาให้บ่ครับ
เนี่ยครับแม่แม่แม่ลูกเอ่อตรงวัวเท้าเลือดร้อยเนี่ยครับ
โอ้แม่ลูกงัวเท่าเดือดลอยกับลูกอ่าเลดชิปตัวนั้นตัวนี้เนาะครับเป็นตัวผู้นะครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
เอาคู่นี้นะครับด้วยจะเปิดราคาให้พี่น้องได้ชมอยู่ครับลูกอ่าจักเดือนละครับตัวนี้
ลูกได้สามเดือนครับกระดูกดีๆขาย
สาม ครับผมแม่ตัวนี้ผสมไว้ไปครับ
ยังครับตอนนี้ยังรอรอให้มันสมบูรณ์กว่านี้นิดนึงครับ
โอ้ลูกสามเดือนตัวบักใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวนี้เอา
ลูกกินนมเก่ง ครับ
สามเดือนปันวังว่าหกเดือนเอานี่
ขาใหญ่ครับกระดูกใหญ่
ตัวอย่างใหญ่ครับ กระดูกแข้งขานี่ใหญ่ได้แหละครับพี่น้องเลดชิปตัวนี้เนาะเป็นตัวผู้บัดนี้แม่เขานี่เคยให้ลูกมาจากตัวเหรอครับแม่เท่าตัวนี้
เอ่อตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ
อืม
ตัวลูกผู้นี่ตัวที่สอง
ครับเอาแม่ก็สูงใหญ่อยู่แล้วครับพี่น้องตัวนี้เอาขอพอฟังราคานะครับถ้าเปิด
ครับ โบทเข้ม เอ่อเปิดไว้ที่คู่แม่ลูก
ครับ
เปิดที่สองร้อยห้าสิบคะแนนครับ
สองแสนห้าเด้อครับพี่น้องอันนี้คือเปิดเปิดในราคาเลือดร้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่อยู่ฝั่งนี้ก็สิมีน่าจะเป็นเลือดร้อยเด้อครับตัวนี้ก็ได้
ครับ
ตัวเท่านี่ครับพี่น้องอันนี้เลือดร้อยป่ะครับนี่
ครับเลือดร้อย อันนี้ลูกสาวล็อกกี้เอลเมอร์ครับ
สามเก้าหนึ่งนะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับ
ตัวแม่
โอ้ นี่นะครับพี่น้องครับจากความชอบนะครับพี่น้องนี่ลูกผสมแล้วก็เริ่มมาเป็นเลือดลอยมูนี่นะครับผู้ใดอยากจะเยี่ยมจะชมนะครับเด้อก็สามารถเข้ามาเยี่ยมมาชมได้นะครับเนาะนี่อยู่ที่ ต่อเกียรติเจริญฟาร์มนะครับพี่น้องครับ สองแสนห้านะครับพี่น้องครับอ่าแม่ลูกมันยังกินนมอยู่นะครับตัวนี้เนาะ
แมนครับ
อ่า นี่นะครับเด้อ
มันเลยเลยแบบว่าส้มๆนิดนึง
ครับ บดจัดอยู่ด้วยครับนี่ลูกตัวผู้แม่ไอ้งัวที่อยู่ในช่วงขณะให้นมลูกก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้องตัวก็อาจจะยังไม่ทันเต็มปานไหนนะครับพี่น้องพี่น้องครับเนาะนี่แหละผลงานการส่งลูกกับอ่าเลชชิปนะครับเนาะตัวนี้ นี่ เอาบัดนี้ถ้ามีผู้อยากจะเยี่ยมชมฟาร์มหรือว่าอยากจะติดต่อนะครับช่องทางติดต่อว่าจะเป็นเบอร์โทรหรือก็ Facebook หรือเพจเขามีบ่ครับ
มีครับ
เบอร์
เอ่อ เฟซบุ๊ก ธนาณัฐประทุมทอทงนอหนูสระอา
ครับ
นอหนูไม้กาดดอเด็กครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองแปดหนึ่งสี่เก้าห้าครับ
อ่าเดี๋ยว Facebook ผมก็จะเอาขึ้นแนบไปให้หน้าจอตรงนี้นะครับเด้อก็สามารถเข้าไปติดตามเบิ้งวิธีการเลี้ยงหรือว่าอัปเดตของจากงัวในงัวในฟาร์มนะครับจากของไอ้ฟาร์มเพิ่นใดนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นอกจากงัวที่เห็นอยู่นี่นะครับพี่น้องครับก็ยังมีอีกคอกหนึ่งทั้งพุ่นก็สิเป็นทั้งลูกผสมแล้วก็เลือดร้อยหลายตัวนะครับด้วยทั้งงัวทองพร้อมนะครับเนาะแล้วก็สิมีตัวที่จะเปิดราคาให้ชมอีกนะครับเราสิพายางไปเบิ้งคอกทางพุ่นครับพี่น้องครับอ่ะ เบิ้งไอ้ ยอดไอ้แอดทางนี้ไปก่อนครับนี่มีให้เลือกให้ชมหลายเด้อครับเด้อ นี่แหละคอกหมูนี่ก็คือสร้างขึ้นใหม่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นครับเลย
อ่า นี่นะครับช่วงนี้ก็เมษาก็มันก็สิแฉะจักหน่อยพี่น้องเมษาปีนี้มันฝนตกครับผม
แฉะ
<laughs> นี่ฝนตกพี่น้องครับนี่แหละกับพื้นที่บริเวณก็กว้างพอสมควรครับพี่น้องครับ เอาเดี๋ยวจะพาออกไปเบิ่งทางพุ่นครับพี่น้อง
ครับ
เออเดี๋ยวขออนุญาตปีนออกทางนี้แหละครับพี่น้องครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศอ่ารอบๆไปน้ำนะครับเด้อนี่ นี่แหละครับมีฟางแล้วก็มาเบิ่งการให้อาหารครับเพิ่นให้อาหารแบบใดแน่นะครับเนาะ อ่า ปกติเขาให้อาหารเช้าเย็นมันบ่ครับของเขาเนี่ย
ครับเช้าเช้าเย็นแล้วก็มีให้อาหารข้นช่วงเช้ากับช่วงแลงแล้วก็อาหารหยาบ ช่วง ระหว่างกลางวันครับให้อาหารหยาบ
ครับ นี่แหละพวกอาหารข้นก็สิมีพวกลูกน้ำนี่แหละครับพี่น้องแล้วก็พริมิก
ครับ แล้วก็เนี่ยครับอาหารหยาบเขาก็จะให้ข้าวโพด
นะครับ เป็นข้าวโพดหมักนะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ๋อนี่ขี่เพื่อจัดการเก็บไว้พี่แหละพี่น้อง
ครับ
นี่ มูจะเปิดราคา ตัวนี้ อยู่หน้าคอกเลยพี่น้องครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ่งทางในคอกตรงนี้ก็สิมีทั้งเลือดลอยแล้วก็ลูกผสมนะครับเนาะ เลือดลอยอยู่คอกนี่มีจักตัวครับ
เอ่อ มีห้าถึงหกตัวครับ
ห้าถึงหกตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับ
หุ่นนะครับหลายมีแต่ตัวใหญ่หุ่นเลย ที่เด็ดอยู่ทางหุ่นนะครับพี่น้องครับเอามาเยี่ยมมาชมเอาครับพี่น้อง ไอตัวที่จะเปิดราคาคือตัวนี้เห็นไหมครับ
ครับวัว F เอฟ หนึ่งครับ
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง อันนี้เป็นแบรนด์ของอ่าฟาร์มเพิ่นเองเลยด้วยครับพี่น้องครับ อันนี้ภายใต้แบรนด์ของอ่า
ครับ
ที เค บวกด้วยครับพี่น้อง ที เค Plus นะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่อันนี้เป็นงัวสาวด้วยพี่น้องครับลูกผสมเนาะ
ครับ
อ่ะตัวนี้งัวอายุจักปีลูกพอได้ครับ
เอ่อ
โอ้นี่มีใบแล้วนะครับพี่น้อง
ครับเป็นเป็นลูกของ เอส เค ครับตัวนี้ เอส เค เป็นใบ เอฟ หนึ่ง
นี่เป็นใบ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องแต่ว่าในใบนี้เพิ่นบ่มีอ่าพอมาให้นะครับพี่น้องครับอันนี้เกิดวันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีสองพันสิบเก้านะครับงัวก็น่าจะประมาณ เอ่อ สองเดือน ไอ้สองปีก็อีกบ่กี่เดือนครับพี่น้อง เอาสองปีนี้ประมาณยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเดือนแล้วครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้ยังบ่ทันผสมนะครับเนาะ คือผสมแล้ว
ยังครับยังไม่ได้ผสมครับ
ยังไม่ผสมนะครับพี่น้องครับเป็นเป็นงัวอ่าโครงสร้างไง
ครับพร้อมผสม
ก็ถือว่าเป็นงัวสาวพร้อมผสมแล้วครับ เอฟ หนึ่ง ให้แล้วนะครับเด้อนี่เอาไปใส่แยกเพศเลยครับตัวนี้โครงสร้างกับสีก็ถือว่ามาดีมาโอเคอยู่ครับ เอาขอฟังราคางัวจากฟาร์มเฮานะครับจังลูกผสม เอฟ หนึ่ง นี่เขาเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่เก้าสิบหกครับ
เก้าหมื่นหกพัน นะครับพี่น้องครับโตโตใหญ่นะครับเด้อสูงกะ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าบวกครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะ นี่แหละ เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ
ครับ
อยากจะได้อยากจะชมนะครับเด้อ ตัวใหญ่ๆจังซี่เปิดบ่ถึงแสนนะครับผม นี่ส่วนหน้านะครับเนาะคุณว่าเป็นลูกของสาย เอส เค วสันนะครับพี่น้องของอ่าแม่สาวตัวนี้นะครับเนาะ งัวสาวพร้อมผสมผู้ใดอยากจะเอาไปพัฒนาไปต่อยอดครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
คน
อ่าเดี๋ยวผมสิเบิ้ง นมก็เดี๋ยวเห็นซี่หัวอยู่นะครับพี่น้องเด้อ บ่รู้ว่ามีตำหนิตรงไหนบ่
ไม่มีตำหนิครับ
ไม่มีตำหนินะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่แหละครับส่วนท้ายก็ได้เก้าหมื่นหกพัน ราคานี่เขาส่งให้น้ำบ่ครับ
ก็บ่ไกลก็ส่งได้ครับสองร้อยโลครับก็ส่งได้ครับ
สองร้อย โอ้สองร้อยโลก็น่าจะส่งฟรีให้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
อ่า นี่เบิ้งมุมกว้างๆครับ นี่ ตัวใหญ่ดีนะครับเด้อ อ่า นี่แหละครับ หมูในคอกนี่มีเปิดแบงบ่ครับหมูนี่
ยังครับ <laughs>
ยังนะครับเนาะ ตัวจะเปิดแบงกะเห็นว่าอยู่
เออใช่ครับใช่
เอาออกมาแล้วนะครับพี่น้องครับอ่ะ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นงัวที่ให้ลูกเทพด้วยครับด้วยพี่น้องครับแม่นี่แหละ ให้ลูก อ่าลูกตัวหนึ่งอยู่ในคอกนะครับพี่น้องตัวบักหนาเลยเด้อครับเด้อแต่ว่าตัวหนึ่งก็เดี๋ยวให้เป็นไรมากกันครับพี่น้อง นี่ ใครอยากจะได้อ่า อันนี้เป็นงัวแดงอ่าแดงดำนะครับพี่น้องครับนี่ หลายๆคนจะว่าสีมาตาลสูงมันแดงเข้มครับพี่น้องครับ
โบเข้มเข้ม
พื้นตัวนี่ลำตัวนี่พื้นแดงเหมือนเด้อครับเด้อ อ่ะ ดูใกล้ๆออกแดงดำนะครับพี่น้อง แต่ว่าเขานี่กลางตะไนมาไหมลูก นี่นะครับเด้อ ตัวนี้ให้ลูกนี่เลี่ยมดีเลยนะครับพี่น้องครับเนื้อหนังก็ถือว่ามาหลายอยู่มาไหมลูกมาไหม นี่แหละครับเล่นกับเด็กน้อย <laughs> ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ เออนี่เอา หางของน้ำออกจับบ่เมื่อกี้มาลูกมาแล้ว นี่พูดพูดแลนไปแล้วพี่น้องครับ นี่ เออนี่แหละเอามาเบิ้งอีกคู่หนึ่งครับที่เพิ่นจะเปิดราคานะครับเนาะ อันนี้เป็นแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับพี่น้องตะวันเลี่ยมโตกับนอกนี่ครับพี่น้องครับนี่ นอกเป็นกระจับเลยนะครับเนาะ เอารายละเอียดของวัวตัวนี้ครับเป็นลูกของพอตัวไหนครับตัวตัวน้อยๆ
อ่าเป็นเป็นลูกของมิสเตอร์โนเบิลครับ
โนเบิลนะครับพี่น้องครับ
ครับ อายุหนึ่งเดือน
อายุแค่เดือนเดียวด้วยครับพี่น้องครับโน
ครับ แม่เป็นแม่ เอฟ หนึ่ง ครับมีใบ
อ่า
มีใบ เอฟ หนึ่ง
ครับ
ครับแล้วก็ลูกลูกหนึ่งเดือนเป็นตัวผู้เนาะ
ครับผม อ่ะตัวนี้แม่มีใบ เอฟ หนึ่ง ให้เลยนะครับเด้อ
แม่นครับ
อ่า ลูกอันนี้เป็นลูกที่ไหนครับของแม่เพิ่นครับ
เอ่อลูกที่สามครับพี่
ลูกที่สามนะครับพี่น้อง
ครับ
อ่า ตัวนี้เขามีพี่สาวอยู่ในคอกนะครับเป็นวัว เอฟ สอง และตัวสวยมากนะครับเนาะตัวนี้เอาคู่นี่ขอฟังราคานะครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่
ครับ เปิดไว้ที่ แปดสิบแปดครับ
แปดหมื่นแปดนะครับพี่น้องครับนี่แหละผู้ใดอยากจะให้แม่ที่เป็นให้ลูกเทพๆนะครับเนาะ
ครับ
ส้นสูงตัวนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบได้เด้อครับเด้อ นี่ส้นไทยนะครับพี่น้อง วัวให้ลูกมาแล้วสามตัวแต่ ให้ลูกสวยมากเลยนะครับเนาะนี่ ให้ลูกแดงดีเลยเด้อครับตัวนี้เด้อพี่น้องครับ นี่
ถ่ายงาม
หูสั่นๆนี่แหละครับพี่น้องครับ นี่ อยากจะได้คูนี่ตัวนี้มาเอาเลยพี่น้อง บ่มีตำหนินะครับเด้อนมสีหัวอยู่นี่เดี๋ยวไป พวงหางกับพวงใหญ่เลยล่ะเอา พาเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับเนาะ นี่เม็ดสีใกล้ๆเป็นงวดแดงดำนะครับเด้อ ซึ่งตัวตัวพี่สาวเขาอยู่อยู่ในคอกนี่จักเดือนครับ
เอ่อได้สิบสี่เดือนครับ ซีวาย
สิบ
ครับลูกซี
สี่วายสิบสี่
วาย
เดือนเป็น เอฟ สอง
ครับ
เห็นไหม พี่สาวสิบสี่เดือนตัวนี้ออกก็เป็นโตอีกแล้วก็แสดงว่า สองเดือนสามเดือนนี่ผสมติดเลยนะครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ ครับ
ให้ลูกปีละตัวเลยนะครับเนาะ อ่ะตัวนี้
วัวที่น้ำน้ำนมดีครับ
ตัวนี้
แม่นน้ำนมดีลูกลูกในหนังหลาย
อืม
ครับ
เบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ ดูใกล้ๆเลยอ่ะ นี่นะครับ เอาไอ้สิพายางเข้าไปเบิ่งในคอกอีกนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนที่จะปิดคลิปนะครับเนาะเอามาเยี่ยมมาชมแล้วเบิ่งว่างัวของฟาร์มเพิ่นนี่เป็นยังไงเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อ่า นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทั้งเลือดลอยแล้วก็มีงัวทองในนี่นะครับเด้อพี่น้อง นี่เดี๋ยวก่อนอื่นก็สิไปเบิ่งตัวพี่สาวของ ของตัวเมื่อกี้ก่อนนะครับเนาะ นี่พี่น้องครับเขามาได้นี่นี่ว่ามีแต่สีแบบนี้แหละครับผมเนี่ยตัวพี่สาวที่เป็น เอฟ สอง ของไอ้ลูกแม่เมื่อกี้นะครับเด้อตัวนี้พี่น้องที่เป็นลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้เบื้องด้านข้างเลี่ยมนี่นะครับ อ่ะ ตัวนี้ลูกบักหนานะครับเด้อของแม่เมื่อกี้ เออนี่นะครับนี่พี่สาวเขาตัวนี้ลูกที่สองนะครับเนาะ อ่า นี่อายุสิบ
ลูกซี วาย
สิบสี่เดือนลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ อันนี้ผู้ใดอยากจะชมผลงานหรืออยากจะขอแบ่งย้ำใดสิกะเดี๋ยวจังติดตามไปกันแล้วกันครับผมนี่โทรมาถามโทรมาแอลตามเบอร์นี่แหละ คันอยากได้เพื่อเพิ่นขายนะครับ ที เค Plus นะครับตีแบรนด์ให้แล้วอยู่ฝั่งนี่อ่าจังตัวนี้งัวท้องมันที่ออกตัวนี้พี่น้อง
ครับใกล้ออกแล้ว
เห็นบ่ นี่ตัวนี้วัวท้องเต้านมมันเต็งไงแล้ว
ซีวาย
อันนี้เป็นเลือดร้อยลูกผสมครับ
เลือดลอยครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้เป็นบ่ครับ
ครับ
วันนี้เพิ่นท้องก็พอได้ตัวนี้
ตัวนี้ทองครับเอ่อ สาม เอ็กซ์ เอช เค
Triple Triple X
Red River
อ่า
สาม เอ็กซ์ เอช เค Red River
ท้องกับ Triple X ด้วยครับตัวนี้เด้อเอาเป็น ซี ไว้ อ่านี่นะครับ ใกล้คลอดแล้วพี่น้องครับอันนี้เป็นเลือดร้อยเด้อครับเด้อ อ่านี่แหละ อันนี้บ่ทันได้เปิดนะครับนะมื้อนี้เนาะ
ยังครับ
เดี๋ยวสิเห็นหมูขาวๆอยู่นี่เลือดร้อยบ่ครับ
แม่นครับเลือดลอยครับ
เลือดร้อยหมดเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่หลายตัวอยู่เด้อครับเป็นงัวเฒ่าเนาะเอาเป็นหยัง
ครับ
เฮาคือเอาอ่าจากเล่นงัวเฒ่าน้ำครับ
งัวเท้ามันจะมีจุดเด่นเรื่องของมัดกล้ามเนื้อครับ
อ่า
ก็คือมักงัวที่มันมีมัดกล้ามเนื้อหลายแล้วก็ งัวเท้ามันก็สามารถที่จะไปสีแดงน้ำเพราะฉะนั้นในอนาคตถ้าเกิดว่าคนอยากมาทางสายเท้าเขาก็
อืม อืมอืม
ไปเท้าได้หรืออยากไปแดงเขาก็ไปได้จริงๆครับ
ครับ ครับอ่านี่แหละครับอีกแนวคิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ปกติสายเท่าเพื่อกับใส่เน้น วี แปด สาม แปด ศูนย์ นะครับพี่น้องครับนี่กล้ามเนื้อได้หลายนะครับนะอันนี้มันเป็นลูกของพ่อตัวไหนครับ
ครับ อันนี้ S ลูก เอส เค ครับหมายถึงว่าพ่อพ่อของเขานี่เป็นหนึ่งสามห้าครับ
เอส เค อืม
แต่ว่าแม่เป็น เอส เค
เอส เค นะครับเนาะ
ครับ
หัวเทานะครับ อ่า ต่อไปสิพาไปเบิ่งที่เด็ดนะครับเด้อเลือดลอยทางนี้นะครับเนาะ นี่ จังมูนี่ก็เป็นเลือดลอยนะครับเนาะ
ครับอันนี้เป็นลูกวินเชสเตอร์
วินเชสเตอร์
ครับแม่เป็นแม่เป็นงัวนอกครับ
อืม
ครับค่าย ดี บี
ครับ ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ นี่เลือดร้อยแบบ เด็ดๆก็มีนะครับเด้อฟาร์มนี่ครับพี่น้องครับ นี่แหละ อ่า นี่เลี้ยงจาก
ใกล้ใกล้ผสมแล้วพี่
ตัวนี้งัวสาวไก่ผสมแล้วครับแล้วก็เห็นตัวใดครับว่าพี่พันธนามประกวดมาแล้วทะเบียนเลือดร้อย
เอ่อนี่ครับเมโลดี้ครับ เจ เค หนึ่งห้าแปด
โอ้ ได้แบรนด์ เจ เค อยู่ในนี่ก็มีด้วยครับพี่น้องครับ
ครับ เมโลดี้
เจ เค หนึ่งห้าแปด ตัวนี้ซื้อเมโลดี้นะครับเนาะ
ครับ
อ่า
นางงานประจำคอก
นางงามคือว่าที่เด็ดเป็นตัวที่เด็ดประจำคอกเลยครับพี่น้อง
เนี่ย
ตัวนี้น้องเขาปัจจุบันอายุจักเดือนแล้วครับ
เออ เอ่อ สิบสาม ครับ
สิบสามเดือนเลยนะครับเด้อ
ครับเมโลดี้ สิบสาม เดือน
ตอนเพิ่นไปประกวดนี่ไปประกวดในช่วงไอ้รุ่นอายุจักเดือนครับ
สิบสอง สิบสอง ครับพี่ ประมาณสิบสอง
รุ่น
แมน
รุ่นอายุสิบสองเดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับได้ที่สี่ใน ในรุ่น
ในที่สี่ในรุ่นนะครับพี่น้องครับ
ครับ <laughs> ยางบ่ ยางบ่ดีปานไหนมื้อนั้น
โอ้ที่กรรมการตีตำนี้ก็ตีให้แก้ไขคือทายยางกันเนาะครับ
แมน มันบ่ยางครับ
<laughs> บนมันยาง
ครับ
เออ
ครับ เพราะว่าเพิ่งเอาไปเลี้ยงครับ เพิ่งเอาไปฝึก
ครับ ตะกี้ตัวตัวมันก็ท่านในตัวเต็มปานนี้แม่นบ่ครับตอนประกวดอ๋อ
แมนครับแมน เอาไปฝึกได้เดือนเดียวก็เอาไปประกวดเลยใช่ไหมครับ
ครับ นี่นะครับเด้อนางงามประจำคอกตัวนี้ที่เด็ดดีหลีเด้อครับพี่น้องครับงามงามนี่แหละ
ลูก ลูก ซี ที หนึ่งทับสิบสอง
ซี ที หนึ่งทับสิบสอง
ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
พี่ พี่สาวเขาก็เป็นไอ้ที่เด็ดของค่าย เจ เคเขาครับ
เจเคครับ
เอ่อ หนึ่งสามสาม
อืม
เจ เค หนึ่งสามสาม มันจะตุยนุยตุยนุยนะ
ครับนี่แหละครับพี่น้องครับธรรมดาได้มีแบรนด์ เจ เค มาติดขอกติดฟ้าใหม่ครับเนี่ยเกิดจากความรักแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆอันไหนอ่าที่
ครับ
พอต่อยอดพัฒนานี่ก็มีทุนอยู่แล้วเขาก็พัฒนาเติมไปอีกครับพี่น้อง
ครับ
นี่มาดูไอ้พวกนี้เป็นเลือดร้อยขึ้นกันนะครับเด้อสายเทาตัวนี้
แม่น พวกนี้เลือดร้อยตั้งแต่ original ตั้งแต่จุดกำเนิด
อ่า
เอ่อ เริ่ม เริ่มเลี้ยงก็อยาก อยากรู้จักว่าเลือดร้อยมันเป็นจั่งใดก็
ครับ
ลองเอาแบบนี้มาตั้งแต่แรกๆครับ
อืม
ครับ
ตัวนี้ท้องไหมครับปัจจุบันเขาเนี่ย
ที่ ตอนนี้ยังครับ เพิ่ง เพิ่งได้ลูกมาครับ แล้วก็ยัง
เนี่ย
ยังบ่ท้อง เพราะว่ามี มีปัญหาในระบบของเขาครับ
อืมพวกพวกนี้เขาเปิดป่ะครับ
เอ่อ เปิดอยู่ครับ ต้อง ต้อง ต้องโทรมาคุยครับ
อยากได้เออ อันนี้เพิ่นกับแบ่งให้คือกันนะครับผู้ใดอยากจะเยี่ยมอยากจะชมเขามาเบิ่งตัวจริงอยู่คอกให้เห็นตัวเป็นๆกันครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
เพิ่นก็เปิดกับแบ่งเหมือนหลับมักตัวใดชอบตัวใดมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะอ่านี่ตัวนี้ก็งัวเท่ากันนะครับเด้อ
อันนี้ใกล้ ใกล้คลอดหนึ่งมิถุนายนนี่ครับ
อ๋อตัวนี้มันท้องแล้วแม่นบ่ครับ
แม่นครับ มันท้องแล้ว
จังเท้าตัวนี้เขาใส่พอได้ครับนี่
เอ่อ สองเจ็ดเก้าทับเจ็ด เป็นวัว วัวโพ วัวบ่มีเขาไหมครับ
อืม
ใส่แบบว่าลูก อ่า สายของเอลโม่เข้าไปครับ
ครับผม
ให้มันได้เนื้อหลายๆก็เลยเพิ่มเข้าไป
จังตัวนี้แม่เขานี่ก็บ่มีเขาเด้อครับพี่น้องอ่ะ
ครับ
นี่แหละมีทั้งวัวเทาวัวแดงเลือดร้อยแล้วก็ลูกผสมครับ
ครับ
ในอนาคตนี่เลือดร้อยของเขานี่จะหลายกว่านี้ป่ะครับในฟาร์ม
เอ่อ เป้าหมายก็สิบห้าแม่ครับ
สิบห้าแม่หมายถึงว่าที่น้ำที่น้ำเขาไม่อีกบ่หรือว่าจะสิบห้าอ่า
ครับ กับ กับทั้งบีดทั้งน้ำเขาครับ
ทั้งบีดเองแล้วก็ทั้งน้ำเขามานะครับพี่น้องครับ
ครับ ให้มันหลากหลายขึ้น
อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งการจัดการภายในคอกน้ำนะครับเด้อนี่แหละรางให้อาหารนะครับล้างให้ฟางกันแบบนี้แหละพี่น้องครับน้ำก็นี่นะครับเด้อใส่วงบ่อนี่ครับผมนี่แต่ว่าคอกเพิ่นนี่ก็ถือว่าสะอาดสะอาดดีเด้อครับพี่น้องครับก็เก็บขี้ทุกมื้อเลยบ่ครับนี่
แม่นครับเก็บขี้เอาไว้ตากให้แห้ง
โอ้ เก็บขี้ไว้ตากไว้ข้างหน้าพุ่นละครับนี่
ครับ
คอกก็สะอาดสะอาดดีอยู่อ่า
ก็ว่าสิเทปูนครับ ใน ในอนาคต
อืมเอานี่แหละครับพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดเมื่อเลือกมาชมเอานะครับเนาะอ่าสำหรับอขอซื้อฟาร์มอีกเทียครับผม
เอ่อ ต่อเกียรติเจริญฟาร์มครับ ที เค พัฒน์ ยโสธรกุดชุมครับ
อ่ะนะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้เนาะหรือติดต่อตาม Facebook ที่ให้ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ